ารณาขันธ์ห้าลงสู่พระไตรลักษณ์ญาณอยู่ตลอด ไม่มีคำว่าวอกแวกไปไหน ขันธ์ห้าเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา พูดถึงอนิจจังทุกขังมันตัดไปนานแล้ว แต่ตอนนั้นที่อยู่ในทุ่งใหญ่ในเลสวนขั้นปรมัตถ์ขันธ์ห้าเป็นอนัตตาขันธ์ห้าเป็นอนัตตา ไม่มีนะที่จะบอกว่าจะเอาอะไรล่ะเอาสิ่ง อื่นเข้าไปยุ่ง มีแต่ภาวนาล้วนๆนี่ พิจารณากายอยู่ตลอดจิตจะจ่ออยู่ในกายนี้พังตอนไหนก็ทิ้งตอนนั้น เพราะขันธ์ห้าเป็นอนัตตา เห็นไหม นี่ภาวนาถูกทางเป็นอย่างนี้จิตก็จะชุ่มเย็นไม่วอกแวกไม่กระตือรือร้น ความกลัวเป็นยังไงไม่รู้ ความไม่กลัวเป็นยังไงก็ไม่รู้ รู้แต่สถานะของจิตที่มันสว่างไสวอยู่นั่น โอ้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะ พอ พิจารณาขันธ์ห้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละมันมาลงกันอยู่ที่ถ้ำลิเจีย เพิบดับไปหมดสว่างหมดในร่างกายนี่ คำว่าเพิบดับนี่คือร่างกายดับไป อันตรธานสิ้นไปหายเงียบ สติล้วนๆอยู่อย่างนั้น มันดับได้ยังไง ดูที่ คำว่าดับเพิบนี่เนี่ย มันไม่เป็นดับแบบอัปปนา เหมือนที่ผ่านมานะ นี่พูดถึงออกจาก ถ้ำที่วดึงแล้ว โอ้ที่ว่ามันก็ซัดกันหนักอยู่ที่ถ้ำที่วดึงแล้วใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ มันไปซัดกันอีกอยู่ที่ถ้ำลิเจีย เหมือนกับร่างกายเนี่ย มัน ดับไปมันหายเงียบไป ไม่มีร่างกายที่หยาบ มีแต่ความรู้สึก ว่ามีตัวตน มีร่างกาย คือมีแต่ สัญญา ที่จำได้หมายรู้ คือรูปตัวนี้ คือมันพิจารณามากนะเพราะพิจารณาที่ขันธ์ห้านี่ลงสู่พระไตรลักษณ์ญาณแต่จู่ๆรูปเนี่ย ตัวรูปนี้ดับไปเพิบเลยนะ อยู่ถ้ำลิเจียนั่นแหละ ก่อนที่มันจะดับนี่ มันพิจารณาขันธ์ห้าลงสู่พระไตรลักษณ์ญาณอย่างสุดโต่ง คือขันธ์ห้าเป็นอนัตตาอนัตตาอนัตตา พอจิต มันยอมรับ ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราเราก็ไม่ใช่ขันธ์ห้า เท่านั้นแหละ เหมือนกับอะไรล่ะเขาเรียกว่า สิ่งที่มีตัวมีตนวิ่งเข้าสู่ในร่างกายเนี่ย ขนลุกขนชัน แล้วก็มีตัวอะไรที่วิ่งรอบกายหมุนไปหมุนมาอยู่อย่างนั้น น้ำตาร่วงอยู่อย่างนั้น พุ่งเลยนะเจ้าว่าร่วงก็มันก็ไม่ใช่นะมันพุ่งนะ พุ่งเหมือนกับไอ้ปืนฉีดน้ำนี่แหละ นั่นอยู่นี่แหละอยู่ที่ถ้ำ ไอ้ลิเจียหรือถ้ำสุวรรณคูหานี่แหละ จำได้หรือไม่ได้แค่นั้นแหละเดี๋ยวจะไปเห็นนะ โอ้ว่าขันธ์ห้าเนี่ย พอมันเป็นอย่างนั้นปั๊บพิจารณาขันธ์ห้าเป็นอย่างนั้นปั๊บ มันก็หายเงียบไปเลยนะ น้ำตาร่วงแล้วมีอะไรวิ่งตามเป็นเหมือนกับ ลมอะไรวิ่งตามร่างกายเพราะขนลุกหมดเหมือนมีตัวมีตนนะวิ่งไปวิ่งมาสักพักหายเงียบ คือไม่มีร่างกายคำว่าหายเงียบนะ เหลือแต่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหลือสี่ธาตุ มองไม่เห็นร่างกายตัวเอง ลองคิดดูทีโอ้มันว่างอะไรขนาดนั้น นี่เห็นขันธ์ห้า เป็นอนัตตามันเป็นอย่างนี้ แต่ขันธ์ห้านี่ทำไมมันจึงรูปมันจึงไปก่อนใช่ไหมล่ะ ก็ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็รวมในขันธ์ห้า แต่ทำไมพิจารณาขันธ์ห้าอย่างสมบูรณ์มันจึงไม่ดับเพิบไปพร้อมกัน ทำไมมันดับเฉพาะนี่ที่เป็นของหยาบ มหัศจรรย์นี่นะ แต่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันทำไมยังอยู่ล่ะ นั่นสติล้วนๆเลยนะ สติไม่ห่างร่างมันหายไปก็สติไม่ห่างนะ รู้ตัวตลอดขณะก้าวโยกย่างเหยียบรู้ไปหมดนะเพราะมันระวังอะเพราะมันมองไม่เห็นร่างกาย นี่แหละที่ถ้ำลิเจียนี่แหละ ถ้ำที่ก็ขุดทองนั่นแหละ แต่ไม่ได้มุดเข้าไปนะอยู่ข้างฟากข้างนอกทางด้านนี้มันเข้าไปในซอย ถ้าไปถามคนในเขื่อนเขาแหลมจะทราบได้ ก็ต้องลองดู พอลูกได้เห็นถ้ำลิเจียนี่ ที่หลวงปู่ไปภาวนานั่นโอ้ย ลูกจะขนพองสยองก้าวหรอก นั่นแหละจิตมันลงอย่างนั้น แต่ไม่ได้อยู่นานนะ หมู่ก็พาไป หมู่ที่มีวัดอยู่แถวนั้นก็พาไป ทีนี้เราจะเข้าไปวัดเขาเราก็ไปได้อยู่แต่เราไม่อยากยุ่ง